You've been sending flowers, flowers to me, flowers today.
โอเคเรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คือแบบว่าในคลิปที่แล้วเนี่ย เราทำไข่ดองน้ำปลาใช่ไหม ซึ่งเราใช้แต่ไข่แดง แล้วเหลือไข่ขาว เราก็เลยจะทำเมอแรงกัน ทีนี้เนี่ยเราไปดูกันว่าเมอแรงเนี่ยทำยังไง ขั้นแรกนะคะคือการ warm เตาค่ะ เราจะเปิดไปที่ สิบห้านาที อุณหภูมิเนี่ยแล้วแต่เครื่องนะคะ ความร้อนมันไม่เท่ากัน เนี่ยเราก็จะเอาไข่ขาวนะคะ ที่เราทำเหลือนะคะ เอามาใส่น้ำตาลค่ะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ แล้วก็ตีค่ะ อันนี้ก็คือเนื้อครีมที่ตั้งแล้วนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะเอามาใส่ถุงบีบกัน ทีนี้นะคะเราก็จะทำการบีบลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีกระดาษไขเนี่ย เราก็สามารถใช้กระดาษไขได้นะคะ แต่เราไม่มีกระดาษไขเราเลยใช้ฟอยล์แทนค่ะ เราก็จะเอาที่เราบีบเสร็จแล้วเนี่ย ใส่เข้าเตาอบนะคะ
ตอนนี้นะคะ เราก็ทำเมอแรงเสร็จแล้ว หน้าตาออกมาประมาณนี้เลย ดูดีเลยน่ารักไหม และทีนี้นะคะ เราจะทำอะไรต่อ ไว้พบกันคลิปหน้า ตอนนี้เราขอไปกินเมอแรงก่อนนะคะ บ๊ายบาย
จะมาสรุปผลกันค่ะ ก็มีก็คือรายการการสั่งซื้อของเราก็มีไข่ไก่นะคะ สิบ ฟองในราคา ห้าสิบห้า บาทค่ะ ปริมาณรวมไข่แดงและไข่ขาวนะคะ อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ซึ่งเราเนี่ยทำไข่แดงไปแล้วนะคะ เหลือแค่ไข่ขาวก็มีปริมาณ สามร้อยยี่สิบห้า กรัมค่ะ น้ำตาลทรายขาว ถุงหนึ่งเนี่ย ยี่สิบ บาท ปริมาณ หนึ่งพัน กรัมค่ะ เราใช้ไป หนึ่งพัน กรัมนะคะ รวมๆแล้วเนี่ย เราใช้เงินไปนะคะ หมดไป เจ็ดสิบห้า บาทค่ะ โดยปริมาณที่เราใช้ไปก็คือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า กรัมนะคะ ราคาเมอแรงเนี่ยที่เราไปสืบๆมาเนี่ยอยู่ที่ห่อละ เจ็ดสิบ บาทค่ะ ปริมาณเนี่ยห่อหนึ่งตก หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ที่เราทำมาเนี่ยมันได้ประมาณ สิบสาม ห่อนะคะ ราคาตลาดของ สิบสาม ห่อเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะคะ เราทำเองเนี่ยในราคาก็คือ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ มันถูกกว่าตั้ง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทเลยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็จบนะคะกับการทำคลิปเมอแรงนะคะ คลิปหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรต่อฝากติดตามเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยมันผิดพลาดประการใด แล้วก็ขอโทษเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me.